오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
Pepsi Presents Big Mountain Music Festival 4 8 9 ธันวาคม 2555 โบนันซ่าเขาใหญ่ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคา 1,800 บาท ฉลากเป๊ปซี่ใช้เป็นส่วนลดได้ สนับสนุนโดย
อุ๊ย ฟันโอ ทำยังไงจะได้กินนะ
ต้องไม่ดื้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ต้องไม่ซน
ปฏิบัติ อ๋อ ต้องเป็นเด็กดีด้วย
เป็นเด็กดีเหรอ หนูนี่ไง เป็นเด็กดี
ฟันโอ สนุกป่วนทุกที่ โอชอบฟันโอครับ
หนูก็ชอบค่ะ
อุ๊ยฟันโอทำยังไงจะได้กินนะ
ต้องไม่ดื้อ
ครับ
ต้องไม่ซน
ปฏิบัติ จะต้องเป็นเด็กดีด้วย
หนูนี่ไงเป็นเด็กดี
ฟันโนสนุกป่วนทุกที่
อ๋อชอบฟันโน
หนูก็ชอบฟันโนค่ะ
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกัน
เขาว่ากันว่า อิชิตันให้เลขล้าน
ผีเข้าผีออกละผีหลอกกลางวันพอแล้ว จะถูทำไม
เลขมันอยู่ในกล่อง
อิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน อิชิตันแบบกล่องถึง 26 ธันวาคมนี้
เขาว่ากันว่า อิชิตันให้เลขล้าน
ผีเข้าผีออกละผีหลอกกลางวันผีเข้าผีออกละผีหลอกกลางวันผีเข้าผีออกละผีหลอกกลางวันพอแล้ว
จะทูทำไมมันอยู่ใต้ฟ้า บอกว่ามันอยู่ใต้ฟ้าไงวะ
เฮ้ย อิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน
รีบส่งกันมานะคะ
อิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน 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 ถึง 26 ธันวาคมนี้
จุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวัน
ถ้าของเล็กๆที่กิน นั่นสร้างปัญหาให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มยามว่าง ของจุบจิบยามบ่าย อ่ะเดนทีนสูตรใหม่ สดชื่น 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 เอาแกะก่อน ให้ความสดชื่นคืนความเป็นตัวคุณจะกินอะไรเวลาไหนสุดท้ายเดนทีนเลย
เฮ้ยเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่
ฮัลโหล
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ อยากเจออ่ะ
อยู่บ้าน แกก็มาหาดิ
ฉันต้องสวยฉันต้องมัดใจออสให้ได้อ่ะ ออส
กินปลาหรือกินควายเนี่ย
สดชื่น สดชื่น ให้ความสดชื่นคืนความเป็นตัวคุณจะกินอะไรเวลาไหนสุดท้ายเดนทีนเลย
ไม่เดนทีนสวีทมิน สดชื่นยาวนาน
รวมกันสู่โลกเดียวกันและ ล้างมามันอีกมากมาย
เพราะเมื่อฝันรวมกันแล้วมันใหญ่มาก
เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราผูกพันเป็นประสบการณ์ที่มีพลังยิ่ง